สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนทำโจทย์เรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิตินะคะ โดยข้อแรกเนี่ยเขาจะกำหนดให้ x เป็นจำนวนจริง โดยที่ sin x บวก cos x เท่ากับสี่ส่วนสาม ถ้า หนึ่ง บวก tan กำลัง สอง x คูณด้วย cot x เท่ากับ a ส่วน b เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มโดยที่หรมของ a และ b เท่ากับหนึ่ง แล้ว a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับเท่าใด โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้สมการหนึ่งบวก tan กำลัง สอง x คูณด้วย cot x เท่ากับ a ส่วน b นะคะ เราจะเห็นได้ว่าหนึ่งบวก tan กำลัง สอง x สามารถเปลี่ยนได้เป็น sec กำลังสองนะคะ ก็จะได้เป็น sec กำลังสอง x คูณด้วย cot x เท่ากับ a ส่วน b จากนั้น sec เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เป็นหนึ่งส่วน cos กำลังสอง x cot ก็สามารถเปลี่ยนได้เป็น cos x ส่วนด้วย sin x นะคะ เท่ากับ a ส่วน b เหมือนเดิม cos สามารถตัดกันได้หนึ่งตัวนะคะ ก็จะเหลือเป็นหนึ่งส่วน cos x sin x นะคะ เท่ากับ a ส่วน b พอจบตรงนี้เสร็จนะคะ มันไปต่อไม่ได้แล้ว เราต้องใช้อีกสมการหนึ่งเพื่อหาตัวนี้นะคะ อีกสมการหนึ่งคือหนึ่งบวก tan กำลังสอง x คูณด้วย cot x เท่ากับ a ส่วน b นะคะ sin x บวก cos x เท่ากับสี่ส่วนสาม เราต้องเทกำลังสองเข้าไปนะคะ ทั้งสองข้างของสมการนะคะ ตัวนี้เราใช้เราตัวนี้เราจะใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ก็จะได้เป็น หน้า กำลังสอง บวกสอง หน้า หลัง บวก หลังกำลังสองนะคะ เท่ากับ สี่กำลังสองได้สิบหกนะคะ สามกำลังสองได้เก้า จากนั้นเราจะเห็นได้ว่าสองตัวนี้บวกกันก็จะได้เท่ากับหนึ่งนะคะ ก็จะเหลือเป็น สอง sin x cos x บวก หนึ่งนะคะ เท่ากับ สิบหกส่วนเก้า จากนั้นย้ายหนึ่งมาลบนะคะ ลบหนึ่งนะคะ จากนั้นทำส่วนให้เท่ากันก็จะได้เป็น สิบหก ลบเก้า ส่วน เก้านะคะ จากนั้นนำสองไปหารนะคะ ก็ฝั่งนี้ก็จะเหลือเป็น sin x cos x เท่ากับ เจ็ดส่วนเก้า กับเศษเป็นส่วนนะคะ ก็ได้เป็นหนึ่งส่วน สอง คูณกันแล้วได้เจ็ดส่วนสิบแปดนะคะ เมื่อเราได้ตัวนี้มาแล้วเนี่ย เราก็เอากลับไปแทนค่าในนี้นะคะ เราต้องกลับเศษเป็นส่วนนะคะ ก็จะได้เป็น สิบแปดส่วนเจ็ดนะคะ เท่ากับ a ส่วน b a บวก b ก็ a กำลังสองบวก b กำลังสองก็จะได้เท่ากับ สิบแปด กำลังสองบวก เจ็ดกำลังสอง จะได้เท่ากับ สามร้อยยี่สิบสี่ บวกด้วย สี่สิบเก้า จะได้เท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ นี่คือคำตอบของข้อนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นข้อที่สองนะคะ เขาให้หาว่า ไซน์สามสิบองศา ส่วนด้วยไซน์สิบองศาลบ คอสสามสิบองศา ส่วนด้วยคอสสิบองศา จะมีค่าเท่ากับข้อใดนะคะ โดยข้อนี้เนี่ยเราจะใช้สองสูตรนะคะ สูตรแรกคือ ไซน์ a ลบ b เท่ากับ ไซน์ a cos b ลบด้วย cos a sin b นะคะ สูตรที่สองคือ ไซน์ สอง เอ เท่ากับ สอง ไซน์ a cos a ขั้นตอนแรกนะคะ เราเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนเลยคือ ไซน์ สามสิบองศา ส่วนด้วย ไซน์ สิบองศา ลบด้วย คอส สามสิบองศา ส่วนด้วย คอส สิบองศานะคะ ใช้สูตรแรกนะคะ เราจะได้ ไซน์ สามสิบองศา คอส สิบองศานะคะ ลบด้วย คอส สามสิบ ไซน์ สิบนะคะ ส่วนด้วย ไซน์ สิบ คอส สิบ จากนั้นนะคะเราจะใช้สูตรที่สองโดยการนำสองส่วนสองเข้าไปคูณที่ตัวส่วนนะคะ จะได้เป็น ไซน์ สามสิบ ลบสิบ ส่วนด้วย ไซน์ สองคูณสิบองศา ส่วนด้วยสองจากนั้นกลับเศษเป็นส่วนนะคะ ก็จะได้เป็น ไซน์ ยี่สิบองศา คูณด้วยสอง ส่วน ไซน์ ยี่สิบ องศา ตัดกันนะคะ ก็จะได้เท่ากับสอง เป็นคำตอบของข้อนี้นะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ เขาให้มาว่าถ้า cos เจ็ดสิบ องศาเท่ากับ k เมื่อ k เป็นค่าคงตัว แล้ว cos สามสิบห้า องศามีค่าเท่าใด โดยข้อนี้นะคะ เราจะใช้สูตร cos สอง x เท่ากับ สอง cos x กำลังสอง ลบหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะย้ายหนึ่งไปบวกนะคะ ก็จะได้เป็น cos สอง x บวกด้วยหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะ ค่ามุมที่เขาให้มาคือ สามสิบห้า องศา เราเปลี่ยน x เป็น สามสิบห้า องศานะคะ ก็จะได้เป็นสอง cos สามสิบห้า กำลังสองนะคะ เท่ากับ cos สามสิบห้าคูณสองเป็นเจ็ดสิบนะคะ บวกด้วยหนึ่ง ซึ่งโจทย์เนี่ยกำหนดให้ cos เจ็ดสิบเท่ากับ k นะคะ เราก็จะเปลี่ยน cos เจ็ดสิบเป็นค่า k นะคะ ตัวหน้าเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เป็น เท่ากับ k บวกหนึ่ง จากนั้นเราจะย้ายสองมาหารนะคะ หารด้วยสองนะคะ โจทย์ต้องการแค่ cos สามสิบห้า องศา เราก็ต้องถอดรูทนะคะ ก็จะเหลือเป็น cos สามสิบห้า องศา เท่ากับ เมื่อเราถอดค่านะคะ เราจะได้เป็นสองคำตอบคือบวกกับลบ แต่มุม สามสิบห้า องศาเนี่ยอยู่ในควอดแดนที่หนึ่งนะคะ ซึ่งคำตอบมันก็จะได้เป็นบวกนะคะ ก็จะเท่ากับ บวก รูท k บวกหนึ่งส่วนสองนะคะ เป็นคำตอบของข้อนี้